พี่ตู่เห็นไอ้หน้าต่างนี่เหมือนจะไม่ใช่หน้าต่างสีปกติ
อ่าไม่ใช่
มันคุณติดฟิล์มอะไรปะ
ติดฟิล์มติดฟิล์มครับมันมีเพื่อนบ้านที่อยู่ก่อนหน้าเราแล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าหน้าเขาเป็นฝ้า
กระจกมันเยอะมาก
อ๋อไปคุยไปคุยกับบ้านข้างๆเหรอ
บ้านเพื่อนบ้านเป็นคนรู้จักกันเป็นคนที่แนะนำให้เรามาดูที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นฝ้าเขาก็เลยต้องหาม่านหาฟิล์มอะไรมาติดเราก็เลยไป search เรื่องนี้มาเพราะแดดมันร้อนจริงๆเราต้องไปดูข้างบนนี่คือกระจกเยอะมากทุกมุมของบ้านถ้าไม่ติดก็คือค่าแอร์ก็ต้องแพงและค่าไฟขึ้นแน่นอนอะไรอย่าง
อ่า
ค่าเลเซอร์แก้ฝ้า
เงี้ย
ร้อน
อีก
ใช่
เลเซอร์แก้ฝ้าอีกไม่ปลอดภัยกับลูกๆด้วยแหละแดดแรงๆเฟอร์นิเจอร์อะไรก็จะเก่าเร็วก็เลยติดฟิล์มชื่อว่าเวคูเป็นฟิล์มแบบว่าของ
ของ เอสซีจี
เอส ซี จี ที่เขาติดภายนอกส่วนใหญ่คนจะเห็นแต่ฟิล์มติดข้างในถูกป่ะอันนี้ติดข้างนอก
เออเออเออ
ฮะ
แสงมันจะสะท้อนออกไปอ่ะมันจะไม่
เออ
คือเขาทำมาเพื่อติดข้างนอกนะไม่ใช่ว่าเอาฟิล์มทั่วไปไปติดข้างนอกได้มันติดข้างนอกแล้วมันต้องมียาแนวมีอะไรก็คือเก็บเรียบร้อยด้าน
ดูดเข้ามา
กาวพิเศษ
นอกใช่แล้วคือแสงอะความร้อนไอ้รังสี ยู วี เนี่ยมันจะสะท้อนออกไปนอกโลกเลยเขาว่างั้น
ไปไกลจัง
ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าจริงเหรอครับ
มันสะท้อนแรงจัง
ออกไปนอกโลกเลย ก็เลยมีคำถามกับเขาว่าแล้วมันมีสภาวะเรือนกระจกมันเด้งตรงนู้นแล้วมันกลับมาใหม่หรือเปล่า คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเราเคยเทียบแล้วกับฟิล์มยี่ห้ออื่นที่มันแบบว่าติดภายในนะมันจะมืดลงไปมันช่วยกันจริงแต่ว่าห้องมันจะมืดลงไปอันนี้มันจะมืดลงไปน้อยมากคือมันยังมีแสงเข้าอยู่แต่มันสะท้อนเฉพาะพวกรังสีความร้อนเขาเรียกว่า
อ๋อรังสี
radiative cooling ฟิล์มมันจะคลายความร้อนด้วยตัวเองแล้วการที่ติดข้างนอกมันจะดีตรงที่ว่ามันไม่เข้ามาถึงเนื้อกระจกเนื้อกระจกเนี่ยมันเป็นอย่างหนึ่งที่ถ้ามันร้อนบ้านก็จะร้อนไปด้วยแต่ถ้ามันเด้งตั้งแต่ข้างนอกเนี่ยมันจะบล็อกไม่ให้ความร้อนเข้ามาเลย
ความร้อน
อ๋อเออว่ะไม่เคย
ใช่
ใช่ใช่
คิดมุมนี้เลยว่ะ